สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การรักษาศีลแปด
สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะได้ชมสื่อเรื่องของศีลกันนะคะ แม้ว่าศีลนั้นจะเป็นคำที่พวกเราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าหลายๆคนค่ะก็ยังไม่เข้าใจถึงประโยชน์ แล้วก็ความสำคัญของการรักษาศีลเท่าที่ควรทำให้เสียโอกาสในการที่จะเพิ่มพูนบุญกุศล จากการรักษาศีลไปอย่างน่าเสียดายค่ะ สื่อถึงเรื่องของประโยชน์และอานิสงส์จากการรักษาศีล8นี้นะคะ จะช่วยให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของการรักษาศีลมากขึ้น แล้วก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับศีลมากขึ้นด้วย ซึ่งก็จะทำให้เราทุกคนนั้นมีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความปลื้มปิติในการรักษาศีล8ในครั้งนี้มากขึ้นค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับชมเลยนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
อุโบสถศีล ชาวโลกทั้งหลาย มักให้การยกย่องเพชรนิลจินดาและอาภรณ์อันมีค่า ว่าเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศเลอค่าอย่างยิ่ง แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ยังไม่ใช่เครื่องประดับอันประเสริฐ เพราะไม่อาจทำกายวาจาและใจ ของผู้ประดับให้งดงามได้ ส่วนบุคคลใดที่มีศีลเป็นอาภรณ์ประดับกายวาจาและใจ ย่อมงดงาม ควรค่าแก่การเคารพนับถือยกย่องทุกเมื่อ ศีลจึงเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งแห่งความดีงาม เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานของธรรมทั้งปวง ดังนั้นบุคคล พึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ การรักษาศีล คือความตั้งใจ ที่จะงดเว้นจากความชั่ว ความทุจริต และสิ่งที่ไม่ดีทุกประการ โดยเริ่มต้นจากทางกาย วาจา และใจ ที่สะอาดบริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ให้เดือดร้อน การรักษาศีล จึงเป็นหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุ10ประการ เพราะทุกครั้ง ที่เราตั้งใจรักษาศีล ย่อมเกิดกระแสบุญ อันเป็นเครื่องชำระจิตใจของเรา ให้สะอาดบริสุทธิ์ การรักษาศีล จึงเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจ ให้บริสุทธิ์ดีงามยิ่งขึ้นไป ในวันนี้ เราจะมาศึกษาในเรื่องของอุโบสถศีล อุโบสถศีลแปลว่า การเข้าอยู่จำ โดยถือศีล8ข้อ วันอุโบสถหรือวันพระ ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นวันของพระอย่างเดียว แต่ที่จริงแล้ว คือวันที่เรา จะต้องอยู่เยี่ยงพระ เยี่ยงผู้ประเสริฐ ศีลแปดที่รักษากันในวันธรรมดา เรียกว่าศีลแปด แต่ถ้ารักษาในวันพระ จะเรียกว่า อุโบสถศีล ซึ่งทั้งสองอย่าง มี8ข้อเหมือนกัน แม่ชีหรืออุบาสกอุบาสิกา จะถือศีลแปดเป็นประจำ ส่วนผู้ครองเรือนทั่วไป ไม่สะดวกถือเป็นประจำ ก็จะหาโอกาส มาถือศีลกันเฉพาะวันพระ เช่นนี้จึงเรียกว่า อุโบสถศีล ส่วนระยะเวลาของการถืออุโบสถศีล มี3อย่าง สามารถเลือกรักษาได้ตามความพร้อม ของแต่ละบุคคล คือ 1. ปกติอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษากันเฉพาะวันที่กำหนดไว้ ในปัจจุบันนี้ กำหนดเอาวันพระ คือวัน8ค่ำและ15ค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม 2. ปฏิชาคระอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษากันครั้งละ3วัน โดยการถือเพิ่มการรักษาก่อนกำหนด1วัน เรียกว่าวันรับ และหลังวันกำหนดอีก1วัน เรียกว่าวันส่ง จึงรวมเป็นรักษาคราวละ3วัน คือวันรับ วันรักษา และวันส่ง รวม3วัน3คืน 3. ปาฏิหาริยปักขะอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษาครั้งละหลายๆวัน เช่นตลอดพรรษา3เดือน ตลอด1เดือน หรือครึ่งเดือน จำนวน15วัน ศีลอุโบสถนั้น มีองค์ประกอบ8ข้อ ถ้าขาดไปข้อใดข้อหนึ่ง ก็ไม่เรียกว่าศีลอุโบสถ ตามพุทธบัญญัติ เพราะฉะนั้น การล่วงศีลอุโบสถเพียงข้อใดข้อเดียว ก็ถือว่าขาดศีลอุโบสถ พูดง่ายๆว่า ขาดศีลข้อเดียว ขาดหมดทั้ง8ข้อ ผู้ที่รักษาอุโบสถศีล จึงต้องสำรวมระวังกายวาจาเป็นพิเศษ อุโบสถศีลประกอบด้วยองค์8มีดังนี้คือ 1. ปาณาติปาตา เวรมณี งดเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป 2. อทินนาทานา เวรมณี งดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของมิได้ให้ 3. อพรหมจริยา เวรมณี งดเว้นจากกรรม อันเป็นข้าศึกต่อการประพฤติผิดพรหมจรรย์ 4. มุสาวาทา เวรมณี งดเว้นจากการกล่าวเท็จ รวมถึงวจีกรรมในรูปแบบต่างๆ 5. สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 6. วิกาลโภชนา เวรมณี งดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล 7. นัจจคีตวาทิตะวิสูกทัสนะ มาลาคันทะวิเลปนะ ธารณะ มันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณี งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรี และดูการละเล่น อันเป็นข้าศึกต่อกุศล ลูบทาทัดทรง ประดับตกแต่งร่างกายด้วยพวงดอกไม้ ของหอม เครื่องย้อม เครื่องทา อันจัดว่าเป็นการแต่งตัว 8. อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี งดเว้นจากการนั่ง และการนอนบนที่นอนสูงใหญ่ หมายถึงที่นอนที่ยัดด้วยนุ่นและสำลี อุโบสถศีลทั้ง8ข้อนี้ ในข้อที่1ข้อ2ข้อ4ข้อ5เหมือนศีลข้อ1ข้อ2ข้อ4และข้อ5ของศีล5ที่แปลกกันคือข้อ3ศีล5ข้อ3นั้น ให้เว้นจากการประพฤติผิดประเวณี ในผู้ที่มิใช่คู่ของตน แต่ถ้าเป็นคู่ครองของตนแล้วไม่ห้าม แต่สำหรับศีลข้อ3ของอุโบสถศีลนั้น ให้งดเว้นจากการเสพประเวณีโดยเด็ดขาด แม้ในคู่ครองของตนเองก็ตาม จึงจะชื่อว่า พรหมจริยา คือประพฤติอย่างพรหม ส่วนที่เพิ่มเข้ามาคือศีลข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 ตามที่ได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้น วัตถุประสงค์ของการรักษาอุโบสถศีลหรือศีล 8 ก็เพื่อทำให้จิตใจสงบ ไม่ขวัดแขว่งฟุ้งซ่านไปในเรื่องกามารมณ์ โดยศีลข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 จะสนับสนุนให้รักษาศีลข้อ 3 ได้ง่ายขึ้น ทำให้ใจหยุดนิ่ง เข้าถึงธรรมได้ง่าย โดยปกติในวันพระ พุทธศาสนิกชนที่สะดวก ก็จะพากันแต่งตัวด้วยชุดขาว ไปสมาทานอุโบสถศีลและฟังธรรมที่วัด แล้วพักอาศัยอยู่ที่วัด วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้าไม่ได้ไปวัด อยู่ที่บ้าน ก็จะตั้งใจสมาทานศีลด้วยตนเอง จะเปล่งเสียงกล่าวคำอาราธนา หรือเพียงแต่ตั้งเจตนาไว้ก็ได้ทั้งนั้น การรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั้น จะต้องไม่ให้ศีลของเรามีตำหนิ คือไม่ให้ขาด ไม่ให้ทะลุ ไม่ให้ด่างพร้อย บุคคลที่รักษาอุโบสถอย่างดีแล้ว เมื่อตามระลึกนึกถึงความบริสุทธิ์ของศีลของตนเอง ย่อมมีจิตผ่องใส ไม่เศร้าหมอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสอุปมา ถึงอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลไว้ว่า ถ้าจะนำมาเปรียบกับสมบัติของพระราชา ที่แม้จะครองความเป็นใหญ่ถึง16แคว้น ก็ยังไม่ถึงเสี้ยวของผลบุญ อันเกิดจากการรักษาอุโบสถเลย เพราะสมบัติมนุษย์ เป็นสมบัติหยาบ เหมือนสมบัติของคนกำพร้า มีความสุขได้ไม่กี่ร้อยปี ก็ต้องพลัดพราก ซึ่งเทียบไม่ได้ กับการได้เสวยทิพยสมบัติอันยาวนานในสวรรค์ ที่เกิดจากอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถ การรักษาอุโบสถศีลนี้ แม้ว่าจะมีโอกาสรักษาได้ไม่นาน แต่กลับสามารถส่งผล ให้มีอานิสงส์มากมาย เกินควรเกินคาดได้ แล้วถ้าหากใคร ได้รักษาอยู่เนืองนิด อานิสงส์นั้น ไม่ต้องพูดถึงเลย ย่อมจะทับทวีไม่มีประมาณ จักนำพาให้ได้นิพพานสมบัติในที่สุด ดังนั้น ผู้ที่รักษาอุโบสถศีล ย่อมได้รับอานิสงส์อย่างมากมายเกินควรเกินคาด อย่างน้อยๆ ก็สามารถแบ่งออกเป็น5ข้อคือ 1. ย่อมได้รับโภคทรัพย์ใหญ่ เพราะความไม่ประมาทเป็นเหตุ 2. เกียรติศัพท์อันงามของผู้มีศีล ย่อมฟุ้งขจรไปไกล 3. ผู้มีศีลเข้าไปสู่สมาคมใดๆ ย่อมเข้าไปอย่างองอาจไม่เก้อเขิน 4. ผู้มีศีล ย่อมไม่หลงทำกาละ คือไม่หลงเผลอสติในเวลาตาย 5. ผู้มีศีล ตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพ นอกจากนี้ ศีลยังเป็นบาทเบื้องต้นแห่งสมาธิ ทำให้ใกล้ต่อมรรคผลนิพพาน ดังนั้น คนที่ตั้งใจรักษาศีลได้บริสุทธิ์ ก็จะมีผลต่อการนั่งสมาธิไปด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อทราบอานิสงส์ของอุโบสถศีลแล้ว ก็ควรที่จะตั้งจิตตั้งใจ รักษาศีลให้ผ่องแผ้วบริบูรณ์ ทั้งยังต้องเป็นกัลยาณมิตร ชักชวนคนรอบข้าง มาสั่งสมบุญใหญ่ ที่เกิดจากการรักษาศีล เพื่อฟื้นฟูวัฒนธรรมชาวพุทธ ให้แข็งแรง ยิ่งขึ้นไป